สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อหนูเป็นหมีอีกแล้วนะครับ เอตามสัญญาที่ให้ไว้ว่าเราจะมาทดลองขับรถ ไฮลักซ์รีโว่ สี่ประตูกันนะครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าตัวรถ test เนี่ยเป็นตัว Prerunner ขับเคลื่อน สอง ล้อยกสูง เครื่อง สองพันสี่ เกียร์อัตโนมัติ เป็นเกรด High นะครับ ไม่ได้เป็นเกรด Rocco อย่างที่คาดหวังเอาไว้ ดังนั้นวันนี้เราจึงไม่ทดสอบเรื่องของตัว Toyota Safety Sense ที่บรรจุเข้าไปใหม่ในตัวรถนะครับ แต่วันนี้ก็ได้รับเกียรติดีๆจาก โตโยต้านครปฐมครับ วันนี้เรามาดูตัวรถกันดีกว่า ตามมาเลยครับ ด้านหน้ารถสังเกตได้เลยว่ามีความละม้ายคล้ายคลึงกับต้นรุ่น Entry กับรุ่น Mid นะครับ ตัวนี้เป็น High Grade สังเกตความแตกต่างชัดเจนเลยตัววัสดุที่ใช้ วัสดุที่เป็นตัวโครเมียมเห็นไหมครับ เป็นตัวโครเมียมนะให้ความดุดันและมีมันวาวเพิ่มมากขึ้นนะครับรวมถึงตัวกระจังหน้าวัสดุก็มีสีดำเงาดูพรีเมียมยิ่งขึ้นนะครับ แต่รูปทรงเหมือนกันทั้งรุ่น Entry และรุ่น Mid นั่นเองเนาะส่วนมาถึงเรื่องของไฟหน้า ไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ตัวนี้หลอดไฟสูงและไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกัน ทาง Toyota เขาเรียกตัวนี้ว่าลักษณะหลอดแบบ bi-beam เนาะแล้วก็มี light guiding ตัวตัวเปิดไฟหน้านะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยว เดี๋ยวป๊าเปิดให้ดูไฟหน้ารถรอสักครู่ เราจะสังเกตเห็นไฟหน้ารถใช่ไหมครับ อันนี้ป๊าเปิดเป็นไฟสูงนะ พอดีกุญแจรถไม่ได้อยู่ที่ตัว เปิดเป็นไฟสูงให้ชมนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนาะ ก็ดีไซน์ไฟหน้าครับ ก็หลายท่านบอกไม่ลงตัว หลายท่านบอกสวยงาม อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ เรื่องดีไซน์เราจะต่างคนต่างความชอบแล้วกัน แต่โดยรวมๆก็ใช้ได้อยู่ครับ มาดูกุญแจรถกันบ้างครับสำหรับเกรด High Grade นะครับ High Grade กุญแจจะเป็น smart key นะ เป็น keyless มาให้นะครับ สามารถเข้าถึงรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจเนาะก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวกุญแจด้านหน้าจะมีปุ่มล็อกรถ unlock แล้วปุ่ม panic นะครับ ด้านหลังจะมีโลโก้เขียนว่า Hilux ตรงนี้นะครับ ด้านล่างจะเป็นตัวกุญแจที่ถอดเอาไว้ถอด sub key ออกมา อ่า ตัวนี้เป็นกุญแจสำหรับใช้ในกรณีฉุกเฉิน กรณีที่ตัวนี้แบตหมดเนาะ แต่คนสงสัยว่าเฮ้ยถ้ากุญแจ keyless แบตหมดทำไง เราสามารถเอา sub key เนี่ยไขเข้าเข้ารถเพื่อที่จะสตาร์ทรถต่อไปได้ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ทาง Toyota นำระบบ Toyota Safety Sense ใส่เข้าไปในรถ Hilux Revo ซึ่งตัวที่ใส่เข้าไปเนี่ยมี สาม ตัวด้วยกันนะครับ นั่นก็คือตัวตัวแรก Pre-Collision System นะครับ ระบบช่วยลดความรุนแรงในการเกิดอุบัติเหตุเนาะตามสโลแกนที่ว่าจากเกิดอุบัติเหตุรุนแรงกลายเป็นเบาลง จากเบาลงอาจจะไม่เกิด เป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ตัวที่ สอง ตัว ดี อาร์ ซี ซี หรือตัว Dynamic Radar Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วคงที่แปรผันตามรถคันข้างหน้า เดี๋ยวป้าขออธิบายให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับ กรณีที่เราตั้งความเร็วรถคงที่มาที่ความเร็ว หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับมาถึงปุ๊บ ร้อยกิโล มีรถข้างหน้าวิ่งอยู่ที่ความเร็ว แปดสิบ ขวางอยู่ในเลนของเรา รถเราจะถูกลดความเร็วอัตโนมัติให้เหลือเท่าคันข้างหน้าคือ แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะห่างตามที่เราตั้งได้นะครับ สามารถตั้งได้ระยะห่าง สาม ระยะคือใกล้กลางไกลเนาะใกล้กลางไกล สาม ระยะ แล้วเมื่อใดที่รถคันด้านหน้าเนี่ยออกนอกเลนไปนะครับ รถจะทำการเร่งความเร็วขึ้นไปตามระยะตามความเร็วที่เราตั้งไว้เหมือนเช่นเดิมนะครับ แต่ทั้งนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นแบบ All Speed Lane เหมือนตัวโคโรล่าหรือเปล่า เพราะยังไม่ทดลองขับเนาะอันนี้ป้ายังตอบไม่ได้นะครับ อาจจะ สี่สิบ แล้วตัดหรือว่าจะสามารถหยุดนิ่งได้ อันนี้ต้องต้องอยู่ในขั้นตอนทดลองขับของตัว Rocco ในอนาคต ส่วนตัวสุดท้ายที่มีมาก็คือตัว Lane Departure Alert นะครับ ระบบช่วยการเตือนรถออกนอกเลนนั่นเอง ในกรณีขับรถไปออกไปนะครับ กรณีเราง่วงหรือว่าเราเเกิดหยิบของข้างหยิบของในรถเอื้อมหรือหยิบของอะไรเงี้ย ตัวรถที่วิ่งออกนอกเลนเนี่ยตัวกล้องจับหน้ารถปรากฏว่ารถออกนอกเลนปุ๊บพวงมาลัยจะหน่วงกลับมาให้รถอยู่ในเลนตามปกติ อันนี้เป็นส่วนหลักๆที่มีเพิ่มเติมใน Rocco นะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้ทดสอบกันเป็นที่น่าเสียดายไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวหน้าถ้า Rocco มาเดี๋ยวเราไปทดสอบกัน ทีนี้มาดูด้านข้างรถกันบ้างครับ ด้านข้างรถไฮไลท์อยู่ที่ล้อแม็กไฮไลท์หรือเปล่า อ่า มาดูมามาดูใกล้อันนี้เป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว สิบแปด นิ้วนะครับลายแม็ก ดูดุดันขึ้นก้านแม็กดูเต็มขึ้นนะครับ อันนี้ชอบไม่ชอบแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่แต่ละท่านอันนี้ปาไม่คอมเมนต์แล้วกัน <laughs> นะครับขนาดยางเป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ขั้นตอนการดูว่ายางตัวนี้เก่าใหม่นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเนาะ อันนี้อาจจะกลับหัวนะ อาจจะกลับหัว ให้ดูที่มันจะมีตัวปูดนี้ของยางทุกเส้นนะครับ จะมีบอก สิบหก สองศูนย์ นะครับ อันนี้คืออายุของยาง มันเกิดวันเกิดนั่นเองนะครับ สิบหก ตัวแรกคืออะไร อันนี้คือสัปดาห์ที่ผลิตของยาง หนึ่งปีมีห้าสองสัปดาห์นะครับ นับง่ายๆหนึ่งปีห้าสองสัปดาห์ อันนี้ก็ประมาณเอา เลขสิบหกป่ะ หนึ่งปีมีห้าสองสัปดาห์นี้เกิดสัปดาห์ที่สิบหกของปีสองพันยี่สิบ สองตัวหลังนี่คือปีคริสตศักราชนะครับ ปีคริสตศักราช ลงท้ายเนาะ ดังนั้นยางเส้นนี้ผลิตออกมาประมาณ หนึ่งหกสองศูนย์สัปดาห์ที่สิบหกของปีสองพันยี่สิบนั่นเองนะครับ อันนี้วิธีการดูยางง่ายๆนะครับ ลองไปสำรวจดูได้ยางที่ตัวเองใช้อยู่เป็นยังไง มาถึงช่วงล่างกันบ้างครับ ช่วงล่างอันนี้ป้าได้แนะนำไปในคลิปที่แล้วนะ ในตัวทดสอบทดลองขับตัว แคป Prerunner นะครับ ก็ไปหาชมได้แล้วกัน เดี๋ยวป้าจะบอกว่าช่วงล่างเขามีการปรับใหม่รายละเอียดคร่าวๆแล้วกันเนาะทำให้รถดูนุ่มขึ้นแล้วกันนะครับ ประมาณนั้น ถ้าใครอยากได้ข้อมูลตัวช่วงล่างเดี๋ยวลองปักลิงก์มาให้ดูนะครับ ตามจุดฝั่งไหนไม่รู้อะเดี๋ยวลองดูด้านบนนะครับ ด้านหลังครับ มาพร้อมกับตัวไฟท้าย อันนี้หน้าตาเหมือนตัว Mid Grade นะครับ ที่ถ่ายไปแล้ว อันนี้หน้าเหมือน Mid Grade ที่ถ่ายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูด้วยกัน เดี๋ยวจะครับ
มาจำได้มาจำได้เลขสาม
จำได้ เปิดดูแล้วกัน เปิดด้วยแล้วกัน เห็นไฟท้ายไหมไฟท้ายป๋าเปิดให้ด้วยนะครับ ไฟท้ายเป็นเลขสามเนาะ
แสงมันอาจจะสว่างไปนิดนึงค่ะ
โอเค สว่างนิดนึง ส่วนด้านหลังที่ให้มาเพิ่มเติมในตัว High Grade นะครับ ก็คือตัวกล้องมองหลัง มีกล้องมองหลังมาให้นะครับ ด้านหลังมีความปลอดภัยอะไรให้มาบ้างสำหรับ รุ่นนี้นะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังแล้วก็ตัว back sensor นะครับ แล้วก็ corner sensor ด้านหน้าก็มีมาให้ด้วยนะที่ฟ้าเห็นนะครับ มีทั้งเซ็นเซอร์ มีทั้งกล้อง เชื่อว่าหลาย ๆ คนจะถอยรถได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะ ไม่ <laughs> เหมือนป้านะ เกริ่นนำมามากแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนทดลองขับดีกว่า รถคันนี้จะตอบสนองได้ดีแค่ไหนสำหรับพวงมาลัยที่ปรับแต่งใหม่ วี เอฟ ซี นะครับ แล้วก็เรื่องของช่วงล่างว่าจะนุ่มขึ้นเปรียบเทียบกับตัวแคปที่ทดสอบไปเมื่อครั้งก่อนแล้วให้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปทดสอบหนักๆกันดีกว่า โอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับ ระบบที่ที่อยู่ใน Toyota นะครับคือระบบ brake override ระบบ brake override คืออะไร เป็นระบบที่ รถเนี่ย จะเชื่อฟังเบรกมากกว่าคันเร่ง ในสภาวะที่ทั้งสองอันโดนเหยียบพร้อมๆกัน แต่มีเงื่อนไขที่ความเร็วเกิน ยี่สิบห้า ระบบนี้มีไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่อกรณีที่ คันเร่งค้างอย่างที่เคยได้ยินเป็นข่าวใช่ไหมคันเร่งค้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้รถเนี่ยสามารถเบรกได้ เบรกได้นั่นเองนะ มีในรถรีโวทุกรุ่น นะครับ ไม่ต้องห่วงมีในรถรีโวทุกเกียร์รุ่น เรามาขับกัน เดี๋ยววันนี้ทดสอบเรื่อง ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเป็นหลักแล้วก็ handling นะครับ ช่วงล่างและ handling นะ เดี๋ยวป๋าจะขับขี่ความเร็ว เดี๋ยวทดสอบบนถนนลาดยางก่อน เดี๋ยวทางออกไปจะมีถนนเรื่องของซีเมนต์ด้วยนะครับ ปะ ช่วงล่างขับขี่ที่ความเร็วประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เสียงลมยังคงเดิมนะครับ เสียงลมยังคงเดิม เสียงลมยังมีเข้าอยู่ แต่ว่าถ้าลองฟังแล้วเสียงลมน่าจะเบาลงนิดนึงนะ ช่วงช่วงที่ลมมาเนี่ยคือช่วงความเร็วประมาณเกินหนึ่งร้อยสิบเป็นต้นไป จะได้ยินเสียงลมเข้าด้านหลังแล้ว นะครับ แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์รับได้นะ ไม่ได้ดังจนน่าเกลียดนะครับ ที่เร่งประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ เร่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อืมหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็มีเสียงลมอู้อี้ ตามภาษาเนาะ เสียงลมยังเข้าอยู่นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ช่วงล่างนะครับ ขับขี่บนถนน ถนนนี้เป็นถนนลาดยางก็จริงนะ แต่มีความไม่ไม่ค่อยเรียบลื่นของถนน เดี๋ยวป้าขับขี่ดูนะครับ แต่ความนุ่มสัมผัสได้ชัดเจนนะ ความนุ่มสัมผัสได้ชัดเจน ถามคนอื่นที่เคยนั่งนะครับ เปรียบเทียบกับรถรุ่นเก่า ความนุ่มสัมผัสได้ชัดเจนถึงความนุ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ ความนุ่มที่เพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวข้างหน้ามีโค้งค่อนข้างลึกนะครับ จะเข้าโค้งด้วยความเร็วนิดนึงนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบครับ นะครับ เข้าโค้งเบาๆ ดึงพวงมาลัยมาได้ ถือว่านิ่งนะ ขับขี่ด้วยความเร็วขนาดนี้ รถหน้าเบรกนะครับ ได้ทดลองเบรกในตัวด้วย รถหลัง นุ่มขึ้นครับ จังหวะอัพสอดจังหวะรับเบรกรถไม่มีจังหวะกระเพื่อม เนาะ เบรกแล้วรู้สึกสัมผัสได้ รถไม่มีจังหวะกระเพื่อม อ่าเดี๋ยวป้าลองใส่ใส่สีขาวเห็นไหมป้าเห็นไหมสีขาวข้างถนน
เห็นค่ะเห็นค่ะ
อ่า มีเสียงนะตือ
อ่ะ
สถานขึ้นมือสัมผัสได้ที่พวงมาลัยเลยสัมผัสได้ที่เท้าเลยแต่ว่าเอ้ยดีกว่าก่อนเมื่อก่อนจะรู้สึกแรงกว่านี้อันนี้ชัดเจนตึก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  อ่าสัมผัสได้ว่ามีกระทบแต่ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันแรงหรือมันอะไรเลยนะ นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทดสอบช่วงล่างนะครับ อ่ะเรามาดูพวงมาลัย วี เอฟ ซี กันนะครับปรับเปลี่ยนเลนที่ความเร็วประมาณสักหนึ่งร้อยสิบนะครับ change lane change lane control ง่ายนะครับรู้สึกว่าแม่นยำดี control ง่ายรู้สึกว่าแม่นยำดีนะครับแล้วเข้าโค้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ ถือว่าตอบโจทย์นะช่วงล่าง แต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับยังไงก็ยังอยากให้ไปทดลองขับด้วยตัวเองก่อนเนาะแต่โดยความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยช่วงล่างถือว่าผ่าน เรามาคุยกันเรื่องของความปลอดภัยกันนั่งดีกว่านะครับความด้านความปลอดภัยที่ตัวมีใน Hilux Revo ตัวนี้นะครับก็จากความปลอดภัยพื้นฐานที่มีในแทบจะทุกเกรดรุ่นนะ ที่มีแทบจะในทุกเกรดรุ่นก็จะมีเรื่องของตัวระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส นะครับ Anti Brake Lock System หรือที่หลายๆคนรู้จักกันดีเนาะ เอ บี เอส คืออะไร เอ บี เอส คือระบบป้องกันล้อล็อกนะครับกรณีที่ฝนตกถนนลื่นนะครับหรือกรณีเราเบรกกระทันหันฉุกเฉินนะรถเนี่ยจะไม่สูญเสียการทรงตัวนะครับสามารถ control พวงมาลัยให้หักหลบสิ่งกีดขวางได้เพื่อลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองใช่ไหมครับอ่านั่นคือ เอ บี เอส เนาะ เอ บี เอส ไม่ได้ทำให้ระยะเบรกสั้นลงนะครับไม่ได้ทำให้ระยะเบรกสั้นลงแต่ เอ บี เอส ทำให้รถสามารถ control หรือควบคุมทิศทาง หักหลบสิ่งกีดขวางได้นะครับตัวต่อมาที่ทำให้ระยะเบรกสั้นลงนั่นคือ บี เอ หรือ Brake Assist บี เอ หรือ Brake Assist ทำให้ระยะเบรกสั้นลงคือระบบเสริมแรงดันน้ำมันเบรกนะครับให้สัมพันธ์กับความต้องการในการขับขี่หรือในการเบรกขณะนั้นเนาะทำให้ระยะเบรกสั้นลงระยะเบรกคืออะไรระยะเบรกคือสมมติว่าเราขับขี่มาที่ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเรากระทืบเบรกปั้งรถหยุดสนิทใช้ระยะทางตั้งแต่เริ่มเบรกจนรถหยุดสนิทเนี่ยที่สามสิบเมตรยกตัวอย่างนะครับที่สามสิบเมตรแต่ถ้ารถมี บี เอ เนี่ยระยะทางตั้งแต่เบรกปั้งตั้งแต่ความเร็วหนึ่งร้อยจนถึงรถหยุดสนิทอาจจะเหลือแค่ยี่สิบเจ็ดเมตรยี่สิบแปดเมตรอันนี้ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของรถรุ่นนั้นๆนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo ตัวนี้มี บี เอ มาให้ในทุกเกรดรุ่นเนาะถามว่าระยะแค่ หนึ่งถึงสอง เมตรเนี่ยเยอะนะครับเยอะนะจากระยะแค่เมตรเดียวอ่ะการเบรกเนี่ยจากชนเป็นไม่ชนต่างกันต่างกันมหาศาลนะครับดังนั้นระยะเบรกยิ่งสั้นจะยิ่งดี แต่ทั้งนี้อ้าวแล้วทำไมบริษัทค่ายรถยนต์ไม่ทำให้ระยะเบรกแรงดันเบรกมันเยอะๆไปเลยล่ะทำอย่างนั้นจะทำให้การขับขี่เนี่ยไม่ smooth นะครับถ้าทำให้ระยะเบรกแรงดันน้ำมันเบรกมันเยอะตลอดเวลาเนี่ยเวลาเบรกปุ๊บน่าจะทิ่มรถจะจึกท้ายจะปัดรถจะหมุนนะอันนั้นไม่ดีขับขี่ไม่ smooth ดังนั้นเขาจึงคิดค้นอีกระบบหนึ่งขึ้นมาคือระบบ อี บี ดี นะครับระบบ อี บี ดี คือระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกให้สัมพันธ์กับความต้องการนะครับปรับเปลี่ยนไปตามสภาวะการบรรทุกของตัวรถเนาะ อันนี้ลงลึก อี บี ดี ให้ดีกว่าระหว่างทางขับเนาะลงลึก อี บี ดี ให้ดีกว่า ต้องถามก่อน รถยนต์เนี่ยครับเวลาเบรกเนี่ยมีมีอยู่สองปัจจัย ปัจจัยแรกน้ำหนัก น้ำหนักรถมีผลต่อการเบรก พอเข้าใจไหมฟังทันเนาะน้ำหนักรถมีผลต่อการเบรกนะครับถ้ารถที่มีน้ำหนักบรรทุกยิ่งมากกับรถที่มีน้ำหนักบรรทุกยิ่งน้อยกว่าน้อยกว่าเยอะเปรียบเทียบกันสองคันนะรถที่มันมี น้ำหนักบรรทุกที่มากเนี่ยจะใช้ระยะเบรกที่มากกว่า ถูกต้องไหม ถูกต้องนะครับรถที่มีน้ำหนักบรรทุกมากกว่าจะใช้ระยะเบรกที่มากกว่าที่ไกลกว่านั่นเองนะครับก็เราลองมาเราลองมานึกดูถ้า ในกรณีที่เราเข้าโค้ง เข้าโค้งขวาเราเข้าโค้งขวาปุ๊บเนี่ยใช่ไหมครับสมัยเด็กเคยเล่นไหมเข้าโค้งขวาปุ๊บเราจะเบียดไปทางซ้ายเบียดตัวไปทางซ้ายโอ้ยเอ้ยรถเบี่ยงรถเบี่ยงนั่นแสดงว่าภาวะนั้นน่ะ น้ำหนักของตัวรถเนี่ยโดนถ่ายไปอยู่ฝั่งซ้ายมือ นะนั้นเวลานั้นน้ำหนักของตัวรถโดนถ่ายไปอยู่ด้านซ้ายมือทำให้น้ำหนักระหว่างล้อซ้ายกับล้อขวาไม่เท่ากันถูกต้องไหมน้ำหนักล้อซ้ายล้อขวาไม่เท่ากันถ้าเกิดเบรกไม่มีการปรับแรงดันให้สมบูรณ์ ระหว่างซ้ายขวาทำให้ล้อขวาเนี่ยเบรกอยู่แต่ล้อซ้ายหมุนต่อเกิดอะไรขึ้นรถคันนี้จะมุดจะหมุน นั่นเองนะครับแต่ อี บี ดี มาช่วยแก้ปัญหานี้เอ้ยล้อซ้ายคุณเบรกไม่อยู่เสริมแรงดันเพิ่มขึ้นไปล้อขวาหยุดแล้วอ่ะลดแรงดันมันแรงดันน้ำมันมาให้สัมพันธ์กับความต้องการในการเบรกณเวลานั้นอันนี้แกนซ้ายแกนขวารวมไปถึงแกนล้อหน้าคู่หน้ากับคู่หลังด้วยอันนี้ก็มีผลในการแก้ปัญหานะครับเวลาเบรกแล้วรถถ้ารถหนักจะมีการกระเพื่อม หรือเบรกไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อี บี ดี มาแก้ปัญหานี้เช่นกันอย่างที่อธิบายเมื่อสักครู่นะครับ ต่อมาเป็นผมระบบ traction control ระบบ ที อาร์ ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีอันนี้เมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่ลองให้ดูแล้วระบบ ที อาร์ ซี ทำงาน ก็คือเวลาเร่งคันเร่งปุ๊บล้อจะตัดการหมุนของสองล้อ ล้อซ้ายหมุนเร็วกว่าล้อขวาล้อขวาหมุนช้ากว่าล้อซ้ายเนี่ยรถจะไปทำให้ล้อสองข้างเนี่ยหมุน balance เท่ากันถ้าล้อซ้ายล้อล้อล้อด้านหลังเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาหมุนไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ยรถจะส่ายถูกไหมครับดังนั้นเวลาเราเร่งแซงกระทันหันถ้าพื้นผิวถนนมันต่างกันพื้นสัมผัสมันต่างกันมีความเรียบลื่นต่างกันมีความขรุขระที่แตกต่างกันเนี่ยเวลากรณีที่เราเบรกเนี่ยจะทำให้รถเนี่ยมันส่ายและหมุนได้ระบบ traction control หรือ ที อาร์ ซี มาป้องกันปัญหานี้ รวมไปถึงกรณีที่เราขับขี่ไปแล้วมีแอ่งน้ำ เราเราจะเรียกลักษณะนี้ว่าอาการเหินน้ำขับไปปุ๊บเจอแอ่งน้ำข้างทางหยอดปุ๊บพวงมาลัยจะโดนดึงไปทางทางที่เป็นแอ่งหรือทางที่ล้อจมน้ำเพราะอะไรเพราะว่าตัวล้อเนี่ยความหมุนความเสียดทานของล้อกับพื้นถนนมันแตกต่างกันด้านหนึ่งเป็นพื้นถนนเรียบด้านหนึ่งเป็นน้ำ การเสียดทานแตกต่างความเร็วมันจึงแตกต่าง ทำให้รถโดนดึงไปทางนั้น ที อาร์ ซี แก้ปัญหานี้ได้ระดับหนึ่งนะครับแก้ปัญหานี้ได้ระดับหนึ่งนะ อ่าประมาณนี้ สุดท้ายระบบ วี เอส ซี ระบบ วี เอส ซี นะครับ ระบบ วี เอส ซี คือระบบควบคุมคือเป็นศูนย์กลางควบคุมนะ ป๊าชอบเรียกมันว่าระบบเข้าโค้งปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องพึ่งพาทักษะของผู้ขับขี่มากก็สามารถแก้ปัญหาหรือผ่านอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดาย ระบบ วี เอส ซี นะครับ เป็นระบบที่ช่วยให้ควบคุมการทำงานของระบบต่างๆ ระบบเนี่ยจะตรวจสอบองศาของตัวรถ ตรวจสอบรอบเครื่องยนต์ ตรวจสอบอัตราการกดคันเร่งณเวลานั้น ตรวจสอบ ล้อแต่ละหมุนล้อแต่ละด้านว่าหมุนอยู่ความเร็วเท่าไหร่ ถ้าเขาตรวจจับพบเลยขณะเข้าโค้งเนี่ยล้อหลังขวาหมุนเร็วกว่าชาวบ้านช่องขึ้นเขาเนี่ย ระบบเนี่ยจะสั่งให้ ที อาร์ ซี ทำงาน สั่งให้ตัว เอ บี เอส ทำงาน จับปล่อยจะปล่อยสั่ง อี บี ดี สั่งให้ทุกระบบเนี่ยทำงานอย่างกลมกลืน เพื่อให้รถเนี่ยผ่านอุปสรรคไปได้ นะครับ รวมไปถึงระบบ วี เอส ซี จะตัดการทำงานของเครื่องยนต์ด้วย ตัดการทำงานของคันเร่ง คือถ้าผู้ขับขี่ตกใจเนี่ยเหยียบคันเร่งไปแล้วก็จะไม่เร่ง เครื่องจะไม่เร่งให้นะครับ ถ้า วี เอส ซี ทำงานอยู่ อ่า ทีนี้เรามาอยู่บนถนนทางซีเมนต์กันบ้างนะครับ บนถนนทางซีเมนต์เนาะ ทางปูนนั่นเองเนาะ อ่า ขับขี่ที่ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อย ไปนิดๆนะครับ ด้านหน้าเป็นโค้งซ้ายนะครับ ขับขี่อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เข้าโค้งซ้าย นุ่มๆนะ ดึงพวงมาลัยเบาๆ ก็โอเคนะครับ เรื่องของ feeling การเข้าโค้งอะไรกับถนนใช้ได้อยู่ ถือว่าตอบสนองได้ดีนะ ช่วงล่าง ช่วงล่างดีกว่าเมื่อวานเยอะครับ ดีกว่าครั้งก่อนค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยแหละ นะความรู้สึกผมสี่ประตูขับดีกว่า น้ำหนักช่วงล่างดี นะครับ สั่นสะเทือน ฮะทางซีเมนต์เมื่อกี้เป็นรอยไงรอยน้อยกว่า แต่เดี๋ยวลองลองคอสะพานหนักๆหน่อยครับคอสะพานหนักๆดู กระโดดขึ้นคอสะพาน ด้านหลังเป็นไงบ้าง
มีกระตุกเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ดี
ดีขึ้นเนาะ ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเกียร์ออโต้ของ Toyota เนาะเขามี sequential ให้เราเล่นด้วยตัวนี้เห็นไหมฮะขณะขับขี่เนี่ยป๊าจะชอบใช้เกียร์เป็นนิสัย นะครับป๊าจะชอบใช้เกียร์เป็นนิสัย เป็นนิสัยติดตัวนะ ดีไม่ดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เป็นนิสัยติดตัว คือเวลาเราจะเบรกเนี้ยไม่ชอบกดเบรกเลย ชอบ change เกียร์ก่อน แล้วก็ change อีกทีนึงเนี่ย change เกียร์เพื่อให้รถเนี่ยชะลอด้วย engine ใช้ engine brake นะครับ เพราะรถตัวรีโวเนี่ยเขามี torque สูงอยู่แล้วนะครับ ช่วยให้เราสามารถเบรกและหยุดรถด้วยแรงเครื่องยนต์เนี่ยได้ง่ายครับขับขี่ก็สบายยิ่งขึ้น นะครับ แค่ปล่อยเท้าออกจากคันเร่งแล้วก็ตัวโยกตำแหน่งเกียร์มาที่ sequential แล้วก็ change ปุ๊บ นะครับ ก็สามารถหยุดรถได้ระดับหนึ่งแล้วเอาไว้สำหรับช่วยเข้าโค้งได้ด้วยนะครับ มันประยุกต์ได้หลายอย่างนะ ช่วยเบรก ช่วยเข้าโค้ง ช่วยเร่งแซงก็ได้สำหรับเกียร์ sequential เนาะ ถัดมานะครับสำหรับท่านที่กำลังมองเลือกซื้อระหว่าง ตัวแคปกับตัวสี่ประตู อีกปัจจัยหนึ่งนอกเหนือจากการใช้งานนั้นคือเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายในการจดทะเบียน สังเกตได้นะครับ ถ้าเป็นรถแคปเนี่ยพวก smart cab ต่างๆเนี่ย ป้ายทะเบียนจะเป็นพื้นขาวตัวหนังสือเขียว อันนี้จดกับจดทะเบียนเป็นรถบรรทุก นะฮะรถบรรทุกไม่เกินหนึ่งตัน อันนี้ภาษีถูก ปีหนึ่งก็ยกสูงนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ บาท เสียภาษีนะ หนึ่งพันห้าสิบ บาท เก้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าสิบ บาทประมาณนี้นะครับ เขาจับตามน้ำหนักตัวรถนะครับ ส่วนรถสี่ประตูหรือรถเก๋งเนี่ยเขาเก็บภาษีตาม ซี ซี แผ่นป้ายทะเบียนจะเป็นพื้นขาวตัวหนังสือสีดำอันนี้เก็บตาม ซี ซี รถหรือความจุกระบอกสูบนะครับ เครื่อง สองพันสี่ เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สี่พันหกร้อย อาจจะไม่ผิดนะ สี่พันหกร้อย สี่พันสี่ร้อย ถึง สี่พันหกร้อย ประมาณนี้เลนส์อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง สองพันแปด จะอยู่ประมาณ หกพันสี่ร้อย หกพันห้าร้อย ประมาณนี้ นะครับ ในการต่อภาษีแต่ละปีนะครับน่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งในในในการเลือกซื้อตัดสินใจในการเลือกซื้อรถนะครับ นะหรือตรงมันจะมีผลหรือเปล่าป้าก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นข้อมูลที่ให้ทราบไว้แล้วกันนะครับ นะ ประมาณนี้